มันเลยนะครับที่โพเดียมโพเดียม ต่อไปครับเป็นการชิงอันดับที่หนึ่งนะเป็นรุ่นของปีกนกครับครับรถหมายเลข ยี่สิบหกครับ อรณชัยมุลีครับ
สังคนจุลทัศน์จากทีม พี ที ที ทั้งสองคันครับ
ซ้ายพร้อมขวาพร้อม
ไปออกมาแล้วครับสำหรับธนชัยมูลีคันสีขาวนะครับหมายเลขยี่สิบหกสังกัดทีม พี ที ที เจอกับคันสีดำหมายเลขสิบเจ็ดนะครับมงคลจุลทัศน์นักแข่งจากอุบลราชธานีก็กันติดขึ้นไปนะครับเป็นนั้นล้างตาโอ้ยลูกนี้ลงแรงครับโอ้ยลูกนี้ลงแรงครับสำหรับเจ้าเบียร์ธนชัยมูลีลงไปลงแล้วนี่นะครับ toyota ไฮลักซ์ vigo แชมป์หนึ่งคันแล้ว vigo ธรรมดาอีกหนึ่งคันยังไม่แชมป์อีกหนึ่งคันคันสีขาวนี่แชมป์โอ้ยดูเปิดดูเปิดนี่ดูเปิดแรงจริงๆแรงจริงๆครับจะเอาที่หนึ่งให้ได้เลยสำหรับลูกชายของสมศักดิ์มูลีเริ่มจะสติแตกแล้วด้วยเริ่มจะสติแตกแล้วด้วยตอนนี้ธนชัยมูลีลูกชายของสมศักดิ์มูลีนี่จะต้องเดินเขาเรียกโอ้ยปิวอีกแล้วมีอาการมีสเปซสเปซโอ้ยเวียนาเล่นเวียนาโอ้ยลอยขนาดนี้ลอยขนาดนี้นี่ลอยไกลจริงๆลอยไกลจริงๆนะครับเข้ามาสู่ในโค้งขวาเข้ามาสู่ในโค้งขวาไปสนามเข้ามาสู่ในโค้งขวาไปสนามแล้วตอนนี้นะครับจะเข้ามาสู่ในรอบที่สองจะเข้ามาสู่ในรอบที่สองแล้ว
เข้ามาในรอบที่สองตอนนี้ครับอดิเรกธนชัยมุลีครับแหมอดิเรกมุลีมุลีเมื่อกี้กำลังมึน
แหม
ธนชัยมุลีเจ้าเบียร์ครับมงคลสุรพัฒน์ตามมาห่างกันประมาณลูกครึ่งคันรถ อดิเรกมุลีตรงนี้มาครับลีเข้ารอบที่สองตั้งลำมาได้ก่อนเดินดีเดินสวยเดินดีเดินสวย
เป็นหน้าที่ของหมายเลขสิบเจ็ดมงคลจุลพันธ์แล้วจะต้องไล่เจ้าเบียร์ให้ได้นะครับถ้าอยากได้อันดับที่หนึ่งต้องไล่ขึ้นให้ได้นะครับทีมเดียวกันนะครับผู้จัดการทีมบอกตามเกมนายกก็บอกตามเกมตามเกมปล่อยไปนะครับใครก็ได้ครับเพราะ พี ที ทีทั้งสองคันเอาแล้วโอ้โหธนชัยมูรีนี่เตรียมสตางค์ไว้ซ่อมรถได้เลยอย่างนี้นี่
มาถึงแล้วครับ
อะไรจะเกิด งานเข้าแล้วครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดมงคลจุลพันธ์
หนึ่งเจ็ดหนึ่งจุดนะเชือกขาด
เข้า เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดู ธนชัยมูรีจริงๆครับดูเดือดจริงๆครับสำหรับธนชัยมูรีนี่ขับแบบไม่เกรงใจคุณพ่อคุณแม่เลยว่าจะซ่อมรถเท่าไหร่โอ้โหเข้ามาในจุดฟินิชแล้วสำหรับธนชัยมูรี เพื่อจะลงมากดเวลา
ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่เดี๋ยวต้องดูกรรมการแจ้งอีกทีครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับกดนาฬิกาไปรอผลนิดนึงครับ
สัญญาณธงเริ่มจะยกขึ้นแล้วนะครับซ้ายพร้อมขวาพร้อม ปล่อยออกมาแล้ว โอ้โหตีโทไปแล้วหมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่ครับบินจากเชียงใหม่นะครับพิเชษแสงพิชัยไปก่อนเลยนะครับทำให้ธนพงศ์มีบุญจากทีมพีทีทีนี่เป็นฝ่ายไล่ตามแล้วตอนนี้พิเชษแสงพิชัยเอ้าเกมเปลี่ยนครับเกมกลับมาเป็นของธนพงศ์มีบุญบุญมีซะแล้วเที่ยวนี้นะครับธนพงศ์พีทีทีพีทีทีไล่เกมขึ้นไปได้หรือเปล่าครับบินเชียงใหม่เหวี่ยงรถเข้ามาลงใต้สะพานเฮ้ยเกือบเกือบไปไม่ได้ครับธนพงศ์เกือบเกือบเกือบไปเลยโอ้โหไม่เสียจังหวะเกือบจะหล่นสะพานไปแล้วเกือบจะหล่นสะพานไปแล้วนะครับสำหรับธนพงศ์
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมได้
กว่าเพราะถ้าพลาดเมื่อกี้ล่วงสะพานแน่นอนครับ
จะซ่อมได้ไม่เกินซ่อมเลย
เกือบไปเหมือนกันครับสำหรับธนพงศ์ทำให้ทำให้พิเชษแสงพิชัยขับบินเชียงใหม่เปียงระยองออฟโรดนี่ขับแบบแผ่วๆได้ลงมาอีกนิดนึงไม่กดดันเท่าไหร่ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับสำหรับพิเชษแสงพิชัย
แต่ปัญหาคือในรอบหน้าพี่เชษแสงพิชัยจะต้องเป็นคนขึ้นสะพานในขณะที่นะพงศ์มีบุญต้องลงสะพานให้ลงอุโมงค์ครับ
เอานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในเกมตรงนี้พิเชษแสงพิชัยขับบินเชียงใหม่เปียงระยองนี่นำออกมาห่างพอสมควรนะครับนำออกมาห่างพอสมควร ทำยังไงดีธนพงศ์แก้เกมครับพีทีต้องแก้เกมแล้ว หลอพีทีต้องแก้เกมครับเที่ยวนี้สั่งไล่รถแล้วทีมงานสั่งไล่แล้วครับ
ล้อกลมๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ตัวนี้การแข่งขันยังไม่จบธงดำธงยังไม่ตียังไม่กดนาฬิกายังถือว่าการแข่งขันยังไม่เสร็จสิ้นก็ต้องสู้กันไปยี่สิบเจ็ดพี่เชษแสงพิชัยกลับบินเชียงใหม่
ตามมาด้วยธนพงศ์มีบุญครับจากพีทีเปอร์ฟอร์มาที่สะพานเหมือนกันครับเอารอดไปแล้วรอดไปแล้วมันจำไปอ้าว ธนพงศ์เกิดอะไรพงศ์เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วครับเครื่องยนต์ดับโอ้สตอครับดับไปเลยครับเครื่องยนต์ดับครับเร่งไม่ทันใจไปแล้วนะครับ ไม่ถึงจังหวะสองสามจุดหนึ่งเลยครับ เครื่องยนต์หนึ่งครับ สั่งเบาแล้วครับรู้ตัวครับรู้ตัวครับทีมงานสั่งประคองรถแล้ว ทีมงานสั่งประคองรถนะครับ ทีมงานสั่งประคองแล้ว แล้วก็ทำให้พีเจแสงพิชัยครับขับบินเชียงใหม่เปียงระยองรถ
ครับ
เข้าไปกดเวลาเพื่อรับอันดับหนึ่งแน่นอน
ครับ ครับ จบคู่นี้เข้ามอบ